นี่ น้ำพริกหนุ่ม วันนี้มีน้ำพริกหนุ่ม เพราะว่าเมื่อเช้าทำน้ำพริกกะปิไปแล้ว แล้วก็เราจะมากินกับผักกระถิน เดี๋ยวจะทำให้ดูด้วย เรากินข้าวชามเล็กนะคะ เพราะว่าเราลดน้ำหนัก ห่ออย่างนี้ค่ะ วันนี้ห่อจังซี่ บ่ผิดเนี่ย พาดไปจังซี่ เอาตะเกียบใส่ไปจังซี่นะ จึ๊บ แซ่บ เนี่ย ชะอม ห่อเป็น บิด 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 ตะเกียบ น้ำพริกหนุ่ม โปะไปจังซี่ แซ่บ ผักกระโดน มันผักกระโดน ผักติ้ว ใส่คู่กับอัน ผักเนี่ย หยังน้อลืมจื่อเลย ดอกแค ใส่จังซี่ ลดความอ้วนเนาะ กินผักหลายๆ กินข้าวน้อยๆ ต้วยเข้าไป นี่จังซี่ แซ่บ บ่ต้องสงสัยเด้อ เป็นหยังข้อยจ่อย ข้อยกินข้าวแค่มื้อละเท่านี้ ดีบางมื้อก็บ่หมด เพราะข้อยกินผักหลาย โอเคเนาะค่ะ